เพื่อนเดิสยองแล้วเอ้เอ้ฉันส่งป้ายให้นายด้วยแหละ Ta da! ลูกรักโทรโทรกล้งหนึ่งเร็วแต่แม่ครับที่มาเด้สยองนะนะครับแม่โอ้ oh, จริงสิเอานี่ไปเจ<ถ>อาเย้คุณย่าครับถึงเดินสยองแล้วนี่เดือนสยองแล้วเ,เหรอเจ้าง่า <departure> ให้ไอ้หนูอยากได้ขนมบ้างไหมแน่นอนพอนี่มันเดือสยองโอ้ใช่แล้วไปดูหนังกันเถอะไปสูสานกันนี่มันเดือสยองนี่เราเราไปเล่นเกมผีบอกกันเถอะนี่คือวันเดือนสยองแล้วครับเล่นเกมน่ากลัวกัน ไปข้างล่างกันเถอะลูกเล่นี่มันเพื่อนพิเศษกายโยแล้วนี่คือเดือนคริสต์มา